พี่น้องนะครับได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางบริบทสังคมก็แล้วกันนะครับ มาเข้าในบริบทหมวดหมู่ของธกส.นะครับตอนนี้เรื่องบัตร ATM นะครับที่หมดอายุนะครับท่านผู้ฟังครับ บัตร ATM หมดอายุนะครับเวลาท่านไปธนาคารท่านจะไปทำที่สาขาไหนก็ได้โดยมีสมุดบัญชีบัตรประชาชน2อย่างนี้ห้ามขาดนะครับ ไปเพราะถือว่าเป็นเอกสารสำคัญนะครับไปขอออกบัตรใหม่นะครับบัตรที่หมดอายุเช่นบัตรปีคศ 2021 นะครับเขาบอกว่า 12/21 ก็คือบัตรนั้นหมดตั้งแต่เดือนธันวา นะครับคศก็ 21 ต่อไปก็จะเริ่มที่คศ 22 นะครับ 01/22 ก็คือหมดอายุ 02/22 คือเดือนกุมภาก็หมดอายุ 03/22 ก็คือเดือนมีนาหมดอายุนะครับก็จะไล่ไปอย่างนี้นะครับท่านรู้ว่าบัตรของท่าน เริ่มที่จะหมดอายุแน่นอนก็ไปเปลี่ยนก่อนกำหนดก็ได้เวลาใช้เราก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปในเรื่องของ SMS นะครับเงินเข้าก็บอกเงินออกก็รู้นะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับท่านผู้ฟังครับเพราะว่าอะไรครับ เงินเข้าก็บอกนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับไปว่าเงินอะไรจะเข้ามาเพราะเงินเข้ามาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเงินอะไรเข้ามาเป็นเงินนโยบายรัฐเงินต่างๆนะครับเงินออกก็รู้นะครับ SMS ก็จะยิงเข้าไปในโทรศัพท์เรานะครับอันนี้ถือว่าเป็นการตรวจสอบนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเงินเราไปทางไหนไปยังไงนะครับ เงินเข้าก็บอกเงินออกก็รู้นะครับในส่วนของ ATM นะครับย้อนให้ดูอีกนิดนึงว่าส่วนใหญ่กดรหัสผิด นะครับ ก็มีท่านผู้ฟังนะครับมาสื่อสารกับผมว่าหัวหน้ากดถูกอยู่นะ คำว่ากดถูกอยู่นะตอนที่เราไปกดผิดน่ะ มันผิดไปแล้วเนาะระบบมันล็อกไปแล้วแล้วพอเราไปกดใหม่ก็กดถูกผมไม่เถียงแต่ว่าตอนที่เรากดผิดเกิน3ครั้งระบบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราไปกดถูกอีกก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับอันนี้ท่านต้องไปปลดล็อก เอาสมุดบัญชีไปเอาบัตรประชาชนไปที่ธกส.สาขาไหนก็ได้นะครับที่ท่านคิดว่ามีความสะดวกสำหรับท่านนะครับท่านก็ไปให้เจ้าหน้าที่ดูแลให้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ATM ทีนี้การกดรหัสผิดเราเปลี่ยนรหัสทำยังไงก็ได้ถ้าท่านมีบัตรหลายใบ เราต้องบริหารเองนะครับว่า ถ้า เราจะใช้รหัสตัวเดียวกันทุกบัตรได้ไหมได้ไม่ผิดนะครับท่านก็เปลี่ยนที่ตู้นะครับ ทีนี้การเก็บรักษาบัตรพยายามเก็บรักษาบัตรให้ดี ข้อแรกข้อที่2อย่าเอารหัสบัตรไปใส่ไว้ในซองนะครับเพราะถือว่าเป็นอันตรายเพราะอะไรถ้าบัตร ของท่านหายหรือใครมาหยิบไปนะครับก็สามารถที่จะถอนเงินจากบัญชีของท่านได้หมดเลยนะครับการตั้งรหัสนะครับก็ต้อง ระมัดระวังนะครับเพราะว่า เราต้อง รู้ตัวเรานะครับแล้วก็จดไว้นะครับทุกวันนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะรับมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าบางครั้ง เราก็ต้องการดูแลกันนะครับไม่มีขโมยขโจรนะครับมายุ่งเกี่ยวกับมิจฉาชีพเข้ามา ดูแล ในเรื่องของการโจรกรรมเนี่ยผมเชื่อซะเหลือเกินว่าลูกค้าก็จะมีความปลอดภัยเพราะว่า ATM ถือว่า เป็นสิ่งที่ลูกค้าจะต้องรักษาไว้เพราะนั่นคือเงินนะครับเงินที่อยู่ในบัญชีนะครับ อันนี้สมุดหายทำอย่างไรสมุดหายท่านก็ไปแจ้งความถ้าท่านไม่มีเลขที่บัญชีก็ไปขอที่ธนาคารและเอาเลขที่บัญชีไปแจ้งที่สถานีตำรวจแล้วเอาใบความมาเลขที่แจ้งครับมาขอออกสมุดใหม่ ก็จะเสียวัน50 บาทนะครับออกสมุดใหม่นะครับ อันนี้เรื่องของสมุดหาย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ การเปิดบัญชีนะครับลูกค้าถ้าไปเปิดบัญชีเนี่ยท่านก็ถือบัตรประชาชนไป นะครับถือบัตรประชาชนไปเราจะใช้บัตรประชาชนตัวจริงเสียบเข้าไปในระบบนะครับพอมาพูดถึงเรื่องบัตรประชาชนนะครับตอนนี้ไปใช้บริการที่ธนาคารนะครับขอความกรุณานะครับลูกค้าทุกท่าน บัตร นำไปด้วยทีนี้การเราไปทำนิติกรรมแทนบุคคลอื่นก็ไม่ต้องเอาของเขาไปเอาของเราไป เราไปทำนิติกรรมแทนเขา เช่นยกตัวอย่างชำระหนี้นะครับท่าน ชำระหนี้แทนเป็นลูกชำระหนี้แทนพ่อท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเอาบัตรของท่านไปสามี ชำระหนี้แทนภรรยาก็ใช้บัตรของสามีภรรยาชำระหนี้แทนสามีก็ใช้บัตรของคุณภรรยานะครับเข้าใจตามนี้ก็แล้วกันคือใครไปทำนิติกรรมที่ธนาคารใช้บัตรคนนั้นฝากเงินก็ต้องใช้บัตรถอนเงินก็ต้องใช้บัตรนะครับนี่ก็คือเรื่องของ การให้บริการของทางธนาคารนะครับ